พามาย่างเห็ดตำป่นครับมื้อนี้พี่น้อง เห็ดปวกเก็บมาบางแรงครับ พอดี ออกไปซองเบิ่งนะครับ มันเคยออกนะครับ พี่น้องก็เลย ไปเลาะๆเบิ่งนะครับ พอดีพ่อครับ นี่แหละครับ จำนวนที่ได้ก็ได้ <coughs> ก็ว่าสิตำป่นครับมื้อนี้ตำแจ่วนะครับแจ่วเห็ดปวกป่นเห็ดปวกนะครับ นี่นะครับล้างแล้วครับพี่น้อง ก็หลายเติบอยู่ครับ ตอนแรกว่าจะแกงครับ คืออยากกินป่นนะครับลองเห็ดป่นมึงนะครับพี่น้องป่นเห็ดปวก นี่ครับ เดี๋ยวทำการย่างกันเลยครับย่างเห็ดให้สุกแล้วก็ เครื่องกันนี่นะครับ พริกหอมกระเทียมครับผมย่างด้วยกันครับผม ไปขึ้นเตาเลยครับผมก่อไฟเรียบร้อยครับ นี่ครับทาน กำลังติดครับพี่น้องเดี๋ยวทำการย่างกันเลยครับผมเดี๋ยวจังใดกะ คอยรับชมน้ำกันเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายพูดคุย แนะนำ คิดฮอดคิดถึงกันที่เก่าละครับผมเดี๋ยวขอย่างก่อนครับผม เดี๋ยวย่างจักสองชุดครับ ย่างเสร็จแล้วครับผม เห็ดบักหลายนึงครับ เหลือแค่นี้แหละครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับ นะครับ หอมกระเทียมห่อก็ได้ย่างหอมๆนะครับแล้วก็พริก พริกสดนะครับผม บานี้ก็จะได้ บานี้ก็สิ ทำการตำกันนะครับตำ โขกใส่น้ำปลาร้านะครับใส่น้ำปลาร้าใส่ ผงชูรสน้ำปลานิดหน่อยครับผม กลับมาดูการทำกันเลยครับขั้นตอนต่อไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เอาเห็ดลง เริ่มเอา พริก หอมกระเทียมลงก่อนครับโขลก ให้ละเอียด ไม่ต้องมากครับผมแล้วค่อยเอาเห็ดลง ปรุงด้วยเครื่อง พริกแหลกแล้วครับเอาเห็ดลงนะครับบัดนี้พี่น้อง นี่ครับเห็ดเท่า ก็หลายอยู่ครับ ตำครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ป่นเห็ดของเฮาครับเห็ดปวกครับ แต่สิตักใส่จานครับใส่ หอมผักชีโรยหน้าจักหน่อยครับเพื่อให้ดูสีสันน่าทานนะครับผม นี่แหละครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับใส่แต่ น้ำปลาร้านะครับผมกับผงชูรสนะครับ ปลานิดหน่อยครับ ใส่หลายมันก็จะเค็มนะครับเนาะก็เดี๋ยวขอตักใส่จานครับแล้วก็ คอยรับชมหน้าตาสีสันเป็นแบบใดนะครับสวยงาม น่าทานหรือเปล่านะครับผมไป ไปตักใส่จานครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมตำเห็ดปวกครับ หน้าตาสีสันของเขาอยู่ประมาณนี้นะครับผม เห็ดปวกก็จะมีรสหวานจักหน่อยนะครับ ย่างก็สิหอมนะครับหอมหวานนะครับ กินข้าวครับบัดนี้ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับมื้อนี้มีเมนูย่างเห็ดปวกครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม การหาอยากหากินเฮาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับ